เอาละครับสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านนะครับผม K K บอน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าผมชื่อฟิวนะครับผมสวัสดีครับผมจากช่องเอ่อ เค เอน ที นะครับผมผมชื่อฟิวนะครับผมสวัสดีครับ แบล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  ข้าคือเขาแดคูล่าแบลแบล เอาละครับผมโปเกมอนที่ผมเลือกมาก็คือเนียบี้นะครับผมเป็นอ่าร่างแรกของเกากาเอ็นนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นโปเกมอน starter ที่แกร่งที่สุด ซึ่งผมก็เพิ่งรู้หลังจากที่เลือกมันมาแล้วนี่แหละ ร่างแรกคือเนียบี้นะผมเป็นโปเกมอน starter number เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับผมหรือ ศูนย์เจ็ดสองห้า เป็นโปเกมอนประเภทไฟอ่าซึ่งมี Hidden Ability ก็คือ Intimidate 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 เออ นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวผมพาไปชมบ้านดีกว่าเนอะบ้านผมเนี่ย ผมใช้เวลาสร้างอยู่สักพักหนึ่ง นี่ก็คือหน้าบ้านของผมนะครับ ก็จะมีตู้จดหมายที่ใช้งานไม่ได้ แล้วก็มีฟาร์มเล็กๆน้อยๆเป็นพิธี อันนี้ปิดนี่ไม่ใช่เอาไว้ทำอะไรนะ เอาไว้กันพวกโปเกมอน แล้วก็กันพวก เอ็น พี ซี ด้วย นะครับผมนี่ก็จะเป็นบ้านแบบเล็กๆน้อยๆนะครับผมมีเตียงสองเตียง เหตุผลอะไรรู้ไหมเพราะเวลาเดินทางกูจะได้พกไปหนึ่งเตียงไง <laughs> นี่จะเป็นเอ่อตู้โชว์เรือนะผมแล้วก็ Atlas ที่เราต้องใช้นี่ แล้วเราก็จะได้ map มาเป็นอย่างนี้ เพราะว่าผมว่าแบบ คือถ้าสมมติจะดู biome อะเรากดตรงนี้ได้เว้ย แต่ว่า map อะผมชอบแบบนี้มากเลย มัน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 เท่ ซึ่งของที่ผมเตรียมไว้ให้ตัวเองเนี่ย ก็จะมีเป็น small bag เป็นอ่าโปเก bag ของ Pixelmon ยิม ตรายิมเนอะแล้วก็มีทีวีไว้นั่งดู มันปิดอ๋อนี่ไงปิดตรงนี้ เอาจริงๆนะผมอยากจะหาไอ้ bonus chest มากเลย คือผมไม่รู้ว่า bonus chest มันอยู่ไหนอะ ผมอยากรู้ว่ากล่องผมอยู่ไหน ตะวันลับฟ้าแล้วก็มีแบบ นั่นก็เป็น หึ นั่นอะไรอะ จะบอกว่านั่นคือเป็นโปเกมอนแต่กำลังบอกว่านั่นอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมข้างบนมีกล่องให้นี่อะไรอะ เป็น big nugget โอ้มีทองด้วยฮะ วันที่สี่แล้วเหรอ คือผม ทำบ้านไปไงมันก็เลยเสียเวลานิดหน่อย งั้นเราไปสำรวจไอ้ตรงนั้นก่อนใช่ไหมมันมีกล่องอยู่ข้างบนอ่ะ กล่องของใครอ่ะ ก็ไม่น่าถาม อู้ อันนี้ใช้ได้เลย Relive Revive ก็คือเอาไว้ฟื้นคืนชีพโปเกมอน แล้วก็มี Great Ball Antidote เอาเดี๋ยวไว้ขาย เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรให้เราบ้างนะครับผมเป็น กล่องโบนัสตอนเริ่มเริ่มนะครับผม คิดว่าเป็น Starter Kit Pack อ่า ฮึบ อู้ rare candy วุ้ย อันนี้ดี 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 แล้วถามว่าชอบไหม ก็ไม่ค่อยชอบหรอก แต่ก็วิ่งเร็วดีอ่ะ ก็ดีแล้วก็ชอบ ข้างในนี่มีอะไรอ่ะ มันคืออะไรดีกว่า Snow Block เหรอ Skeleton Skull เข้ามาทำไมเดี๋ยวทำจริง เอ่อ Daycare Lady อ๋อที่นี่คือ Daycare เหรอ นี่อะไรอ่ะ Boulder ไม่รู้ แต่นี่ขายได้ เอ่อ ไม่ไม่ไม่ นี่อะไรอ่ะ Shop เป็นซื้อเป็น อ๋อ พวก Daycare เป็นแบบของตกแต่งสินะ อันนี้ Centred คือ Centred เนี่ย เอาไว้หาหนัง ตั้งค่าการเกิดของโปเกมอนในตำนานว่า สาม นาที โอกาสเกิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ งงไหมว่าทำไมซาเชียนเกิดได้ ผมก็งงเหมือนกันนั่นแหละว่าซาเชียนมันเกิดได้ไง <laughs> เห็นซาเชียนปะ เห็นซาเชียนปะ <laughs> มัน มันได้ยังไงวะเนี่ย มีเดียมแล้ว เย่ วันที่ห้า โอ้ ไวดีจริงๆ บ้านหลังนี้ยังไม่ได้ เออ ต้องใช้ ต้องใช้ เยี่ยม เดี๋ยวไปฆ่าเซนเทตต่อ เฮ้ย เชี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ล่วงมาสักไกลไม่ตายได้ไงวะเนี่ย ขึ้นไปขึ้นไป แล้วก็ขอเก็บแร่ถ่านด้วยแล้วกัน เออ ไหนๆก็ลงมาเจอแล้ว ไม่ไม่ไหนๆก็ตกลงมาแล้ว เก็บแร่ถ่านด้วย โอเค เจอทางลงลงไปแล้วแม่งน่ากลัวจังวะไอ้เชี่ย เอ้า อะไรเนี่ย เออ จะขึ้น จะลงอีกทำไม โอ้โห แล้วกูล่วงลงมาเจ็บสุดๆ มิวแทงเหรอ อย่าไปตีมันนะจริงแม่งโหดชิบหาย เห็นไหมบอกแล้วมิวแทงมันโหด อย่าไปตีมัน ตัวเชี่ยมันโหดชิบหาย มาปล้นที่ daycare ต่อ อย่างมากก็มีของกินเลยแหละอะ เยี่ยมจริงๆ ไม่ใช่แล้ว แหม โอเค ชั้นล่างไม่มี ชั้น ชั้นบนก็ไม่มี ขึ้นไปชั้นบนนี่ ของดีอยู่ชั้นบนหมด ไม่ค่อยดีเลยวะเฮ้ย นี่อะไรอีกล่ะเนี่ย โอ้โห โอ้ มีตัว enchant แต่ไม่มีของ เอ่อ มีหม้อแต่ว่าใช้ไม่งานไม่ได้ มีอะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ แม็กเพลขายไม่ได้หรอ เออว่าแม็กเพลขายไม่ได้ แย่จังสัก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 สิบห้าลูกก็ยังดีแล้วนะ ขุดท้องมา yes sir มาตีกันดีกว่า แล้วทำไมออกไปเป็นฟูจิล่ะเนี่ยวะ เอ็ม กูยังไม่ทำอะไรเลยนะเฮ้ย โอเค หมู่บ้านเราไม่มีอะไรให้สำรวจแล้ว นี่กล่องเหรอเนี่ยถามจริง นี่กล่องอะไรวะเนี่ย กูเบื่อ กูไม่ชอบ มึงจะทำเสียงน่ากลัวดิ มึงน่ากลัวนะเว้ย มึงรู้ตัวไหม กูไม่ไป กูไม่อยู่แล้ว กูกลัว นี่มันอะไรเนี่ย เอาทางเข้าก็อยู่นี่ไง จันละ ไม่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 เห็นมี เอา furnace เออเอา furnace มาก็ได้ นั่นอะไรอ่ะ หมู่บ้านอีกแล้วเหรอ มันคือยิมไม้เว้ยเฮ้ย ที่นี่มีทุกอย่าง ที ซี จี เกมก็มา เฮ้ย นี่มันจูนิเปอร์ มันต้องอ่านว่าจูนิเปอร์ใช่ไหม เออ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ดีนะครับเนี่ย น่าปล้นจังเลย
<laughs> Yeah, boy.
ดูสิว่าผมแม่งไม่คิดจะปล้นอะไรทั้งนั้นน่ะ แต่ถือที่ขุดไว้แล้วอ่ะ เฮ้ย เครื่องซักผ้าเอามานี่ เออ แก้วน้ำเอามานี่ ตู้เย็นเอามานี่ คอมพิวเตอร์เอามานี่ เสียงเหมือนไฟไหม้อ่ะ เดี๋ยว จุ๊บอาจะโอเค เอาทางนี้ก็ได้ Daycare เหรอ daycare มันมีที่นอนเปล่าวะ อู้หูนี่ดีนี่ดีนี่ดี fresh water เพิ่มเลือดได้เยอะนะ บอกก่อน เฮ้ยดี ได้ backpack เพิ่มเฉยเลยว่ะ เอามาตกแต่งบ้านแล้วกัน ก็ ก็น่าคิดนะว่าจะมาตกแต่งยังไง อืม ไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ย อันนี้มาด้วย อันนี้มาด้วยมา ปล้นของหมู่บ้านอื่นเนี่ยแม่งเยี่ยมจริงๆ หมู่บ้านตัวเองไม่ปล้นหรอก ฮึบ ทำไมฝนไม่หยุดล่ะ โอ้ ขึ้นไปยังไงวะนั่นนะ เอา daycare มา ปล้นปล้นปล้น อุ้ย บ้านใหญ่อ่ะ เฮ้ย บ้านนี้ใหญ่น่าอยู่จังเลย เฮ้ย ขอ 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 <laughs> ขอ ขอ <laughs> ปล้น ปล้นให้หมด ปล้นให้หมด เฮ้ย อันนี้ขอ ขอ ขอ มีอะไรให้ปล้นอีกไหมเนาะ อุ้ย มีข้างบนมีตัวเฮ้ย อะไรวะ ซาเชียนเกิดอีกแล้ว เฮ้ย มันเกิดได้ยังไงวะ ถึงเกิดไปก็เท่านั้นละยังไม่มีบอลเลยจะจับยังไงแล้ว เฮ้ย ที่คุณเหล็กได้ไหม เฮ้ย ได้ได้เก็บแม่งเลย หนังสือ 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 นี่บ้านอะไรของใคร อู้ มี backpack เพิ่มอีกแล้ว ซาเชียน เกิดอีกแล้ว เฮ้ย มันเกิดได้ยังไงวะ ผมว่าผมตั้งไว้แบบ โอกาสมันแค่แบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะ โอ้ ได้ love ball มาด้วยใช่ปะไม่ไม่ heal heal ball โอ้ เนี่ย PokéStop จะมีบอลขายเพียบเลย อะ เดี๋ยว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 ทำอะไรอ่ะ ซาเชียน ทำไมหมู่บ้านมันใหญ่จัง แล้วโปเกฮิล อ๋อ นั่นไง Poké Center เจอแล้ว มาแล้วจ้า ว่าไงครับคุณจอย นี่ไง Nurse จอยเห็นปะ โซฟาสีเขียวนี่ก็น่าสนใจ ชั้นสองมีอะไรครับ มีระฆังครับปล้นระฆังด้วยครับ พี ซี ก็มาครับ สวยดีครับ trader มาครับ บางครั้งกูคิดว่ากูนอนตกจากที่สูง เฮ้ย เจอ waystone พอดีเลย มานี่ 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 เออ มานี่ ขอเก็บของหน่อยแม่งเต็ม อ้าว ของก็เต็ม แย่จริงๆ จะใช่ เฮ้ย มีสะพานให้ข้ามด้วย ดีจังเลย ไอ้เหี้ยสะพานขาด อะไรเนี่ย เขียว มันทำไม spawn บ่อยจังวะ เริ่มรำคาญยังไงไม่รู้ Last backpack เป็นตู้ตู้เย็นนี่เครื่องซักผ้า ข้างๆเตียงก็ได้อ่านั่งกับพื้นไป เออนี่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 ชิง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 โอเคได้เวลาออกเดินทาง เฮ้ย เราต้องไปที่นั่นบ้างนี่หว่ายังไม่ได้ไปเลยโอ้กินกลาสถ้าเก็บได้เก็บแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวไปเปิด lucky block ก่อน อ่า โอ้ ดีทุกอย่าง แค่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ เนี่ยอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรสักอย่างเลย สร้างมาทำไมวะเนี่ย นั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนั้นมันบินได้ด้วยเหรอ มันเป็นไดโนเสาร์ไม่ใช่เหรอ lucky block อีกแล้ว lucky block lucky block lucky block นี่ถ้าไม่ตายขึ้นมา นี่คือจะไม่เข็ดเลยสินะปุ๊บอุ้ย ได้เพชรได้เพชรอีเพชรโว้ย รู้สึกเหมือนอาหารจะหมด นี่ หมู่บ้านอีกแล้ว <laughs> หมู่บ้านอีกแล้ว เฮ้ยม้า อยากเสพไว้อยากขี่ม้า ฮะ
えええええええ。
มันไม่เคยมีของอะไรให้กูเลยเฮ้ย เฮ้ยชอบอ่ะ ชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ ไม่ใช่อันนี้เหรอ เฮ้ยชอบชอบชอบตูมากแปลว่าไม่ใช่หมู่บ้านที่สำคัญแต่ไปรูดของออกให้หมดก็พอละมันมันไม่ใช่ยิมนั่นแหละง่ายๆเอ่อตัวนี้มีอะไรไหมไม่ไม่ไม่เมไม่เมไม่ไม่ไม่เมเวลเท่าไหร่เวลเจ็ดโอ้โหรังแกเด็กนี่บอกเลยขอให้บอก ตายซะอ่ารังแกเอ้ยท่าใบได้ค่ะท่าใบมาละมันมีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราสามารถขึ้นไปบนปราสาทลอยฟ้าได้แล้วเว้ยก็คือง่ายๆว่าเราจะเอาไม้ไผ่เนี่ยไปปลูกเว้ยแล้วเราก็จะทำเป็นนั่งร้านแล้วเราก็ขึ้นไป แล้วพอเราขึ้นแล้วเราก็ไปวาง waystone แล้วเราก็ลงมาข้างล่างแล้วเราก็ตีนั่งร้านทิ้งปั๊บเยี่ยมเก็บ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 สร้างของกินเองก็ได้ สร้างของกินไม่ไม่ถึงแบบ craft ของกินเองก็ได้เออแต่ว่าลืมไว้บ้านก็ก็ต้องอย่างนี้แหละโอเคเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมสอนว่าใช้แล้วก็เก็บ เดี๋ยวมันจะเฟ้อขุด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 ใครมันปลูกบ้านตรงนี้วะเนี่ยถามจริง ปลูกบ้านได้แบบเยี่ยมจริงๆ แล้วมันก็ไม่มีอะไรให้ได้ด้วย เออก็ไม่มีอะไรด้วยเลยน่ากลัวจริงๆเลยโอ้นอนที่ daycare ก่อนเดี๋ยวเราลงค่อยลงไป loot ไม่มีดีทักอย่าง daycare ที่นี่มันแย่จังวะดูแลได้แย่มากเลยอู้ bag อีกแล้วเหรอ มันจะเยอะไปไหนเนี่ย คือกระเป๋าแม่งเต็มตัวไปหมดแล้วเอออู้อื เลส เฮ้ย จะมีครบซีรีส์แล้วนะ จะครบซีรีส์แล้วนะครับจริง แล้วกูได้ อี เอ็กซ์ พี มาตอนไหนวะเนี่ย เก็บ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 กูได้บอลเพิ่มจากอันนี้นี่แหละ ไอ้ชิโพนิต้าเยอะไปปะสวัสดีจ้าเจ๊ ไม่มีอะไรให้กูเลย โอ้ เก็บเก็บเก็บ อู้เก็บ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  โอ้โห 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 สู้ยังไง สู้ยังไงครับผู้พี่ พี่พี่ผมจะสู้ยังไง มา ปีนขึ้นไปกันดีกว่า มันทำทำไมเนี่ย อย่าล่วงนะมึงเอ้ย น่ากลัวว่ะ เฮ้ย ชั้นสุดท้ายแล้ว ก็น่าจะล่วงในชั้นนี้ เฮ้ย นั่น อะ อะ พ่นไฟใส่มันเลย ปีกมันจะได้โฟมไหม มันจะกลายเป็นไก่ย่าง ไก่ย่าง ไก่ย่าง เฮ้ยในเวสโตนอีกแล้ว เก็บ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  เก็บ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  lucky block อีกแล้ว เราตายได้แล้วเนี่ย lucky block เนี่ย นี่ถ้าบ้านกูมีหนูใหญ่ประมาณนี้นะ กูจะหนีออกจากบ้านตัวเองไอ้เหี้ย อะไร โอ้โห มันอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้มี lucky block สองอัน โอ้ ตายตาย กูตายแน่ โอกาสตายสูงจังเลย อืม ถ้าถ้าเป็นระเบิดก็คอนเทนต์อ่ะจะมันต้องทิ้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 งโลโล ช่วยเชี่ยตกใจ เนี่ย แล้วชาวบ้านเขาจะแบบ เฮ้ย ห้องข้างๆเสียงดังจัง ไอ้เชี่ยไม่ผุดังขนาดนี้ใครมันจะไม่กลัวล่ะครับ ดังปั้งขนาดนี้ก็ตกใจอะสิ แต่ว่าหัวใจจะวายวะ คนยิ่งขวัญอ่อนอยู่แล้วมันตกใจง่ายชิบหาย อ่ะวิวัฒนาการแล้วยี่ กลายเป็นหมาไม่แมวใหญ่ หมาแมวใหญ่ เออสักอย่างอ่ะแตนแตน สวัสดีครับน้องโทรแคทนะฮะ นี่อย่าตายก็พอ มันก็ไม่ควรจะแบบว่าแหมพลุบ่อยนะกูหัวใจจะวาย มันจะฆ่ากูทางอ้อมแล้วเนี่ย แล้วเทพมันก็ไม่ได้เกิดตลอดนะเออจริง นั่นป่าไผ่เหรอ เฮ้ยป่าไผ่ป่าไผ่ นี่ที่นี่โคตรจะดี มันใช้ดาบมั้ง เอาเช่นล่วงอีกกู โอ้ เก็บเก็บเก็บให้หมด lucky block อีกแล้ว ไม่ตายไม่เลิกสินะพวกมึงเนี่ย คือไม่ตายไม่เลิกนี่ของจริง นั่นไง ไม่ตายไม่เลิก ให้กูตายไวๆเออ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  เป็นเอ่อวิวที่ดีจริงๆนะครับผม เฮ้อไม่ตายไม่เลิกสินะกูเนี่ย <laughs> ดีก็ยังดีที่ไม่ใช่ระเบิด ใช่ไหม